อาตมาก็จะได้พามาชมพญานาค ณ วัด
ไตร
ไตรสามัคคี จังหวัดศรีสะเกษ นะก็มีพระพุทธรูปปาง นะ สีหไสยาสน์ ใช่ไหม
ปางปรินิพพาน
ปางปรินิพพานสีหไสยาสน์ก็นอนหน่อย นะนี่ บรรทมโยม แล้วก็มีพญานาคที่เขา นะปั้น ตกแต่งได้อย่างสวยงาม พญานาคเนอะไม่ใช่คนโอ้ <laughs> นี่ เมียน อันนี้ละออโยมนะ นี่ อันนี้ก็ไข่กราวข้างนอก พญานาคหมด โยมตะมือบรรยากาศข้างนอก โอ้ พระพุทธรูปขาวมากเลยนี่ ก็มีญาติโยมเดินทางมาเที่ยว นะให้ทำบุญสักการะบูชา บางไปบานถ่ายรูปกัน นี่มอนาลูบางไง